สายฝนจากฟากฟ้าไหลสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปี 2498 ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินไป 15 จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและทำการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่งจนมีพระราชดำรัสว่า
เงยหน้าดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ เคยได้ยินเรื่องการทำฝน
นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนหลวง และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย โครงการฝนหลวงใช้หลักการ คือ ดัดแปลงสภาพอากาศ เลียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝน เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิชมี 3 ขั้นตอน 1. ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมาก 2. เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น 3. โจมตี คือเมื่อเมฆลอยเหนือพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วยโครงการตามพระราชดำริฝนหลวง เป็นที่ประจักษ์สายตาชาวโลก และได้รับการจดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้าที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็น เป็นการดับทุกข์คลายร้อนพสกไทยนานหลายทศวรรษ ความฉ่ำเย็นจากฝนหลวง แผ่ปกทั่วแผ่นดิน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่จะส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์